สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแคทอีกแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะ FC ของพี่อูนะคะ แฟนตัวยงของพี่อูนะคะ เรียกว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าคลิปนี้เราจะเอาเรียกว่าสมบัติส่วนตัวของเจ้านายนะคะ ก็คือของพี่อูนั่นเองนะคะ มาปล่อยเข้าเรื่องเลยนะคะ วันนี้แคทอยู่กับ Mercedes-Benz นะคะ E-Class E200 Kompressor เนาะรุ่น Elegant นะคะ หรือ W นะคะ211นะคะก็ตัวเนี้ยอย่างที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยก็จะเป็นถ้าเป็นภาษาชาวบ้านแบบว่าที่สำหรับคนที่เล่นรถยุโรปหรือคนที่เล่นรถ benz อยู่แล้วเนี่ยภาษาชาวบ้านของคันนี้เขาจะเรียกว่าหน้าธนู อันเนี้ยคันนี้มันจะเป็นรุ่นที่ minor change แล้วนะคะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัว minor change ล่าสุดก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมใหม่ ต้องบอกก่อนว่าออปชันหรืออะไรก็แล้วแต่ในคันนี้คือมันถูกจัดหนักจัดเต็มมาเลยสำหรับรุ่นรถที่เป็นรุ่นหน้าตาแบบนี้สำหรับ E-Class E200 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ หน้าคันนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยว่ารุ่นหน้าธนูเนี่ยตรงนี้คุณผู้ชมจะเห็นเลยว่ามันจะเป็นตัวสามเหลี่ยมนะคะ คือสามเหลี่ยมมันจะเหมือนคล้ายกับคันธนูแหละ ใช่ ส่วนใหญ่ที่เขาสังเกตกันนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ตัวนี้จะได้เป็นไฟซีนอนเดิม ตัวโรงงานมานะคะ ส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกเนาะ สำหรับรุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Elegant นะคะอย่างตัวของ Mac เองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Mac เดิมโรงงานนะคะ จะอยู่ที่ขอบ 16 นะคะ ตัวนี้ยางติดรถนะคะ จะเป็นยี่ห้อมิชลินนะคะนี้ดอกยางยังเหลืออยู่ แต่ความจริงเนี่ยยางเนี่ยพี่อู๋แกเปลี่ยนมาแล้วแหละ ใครซื้อไปนะคะ พี่ๆท่านไหนซื้อไปก็ยังสามารถขับต่อได้อีกสักประมาณปี 2 ปีเนี่ยยางอันนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูที่ห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะ พอเปิดห้องเครื่องเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเครื่องแบบเดิมๆนะคะ ไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรของเขามากมายนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นที่เป็นเครื่องฝาร่องแล้วเนาะ เดี๋ยวเราดูกันในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือที่พี่อู๋แกทำมานะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ออยเกียร์ซึ่งตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนแยกมาให้แล้วนะคะ นอกจากออยเกียร์แล้วแกยังเปลี่ยนนะคะ เป็นตัวเฟือง advance นะคะ ตัวนี้ก็คือมันไม่ได้เสียเหมือนกัน แต่ก็เปลี่ยนไว้ก่อน คือรถมันซื้อมาใช้งานอะเนาะ คือเรารู้ว่าตรงจุดไหนมันเป็นข้อด้อย หรือมันอาจจะทำให้รถเราเกิดปัญหาในอนาคตได้นะคะ อันนี้คือพี่อู๋แกก็เปลี่ยนมาหมดเลยนะคะ นอกจากนี้ตัว ตู้แอร์นะคะ ตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ก่อนหน้านี้ก็คือเอาไปเป็น overhaul เกียร์มานะคะ เพิ่ง overhaul มาได้ประมาณสัก 2-3 เดือนนะคะ ซึ่ง คุณผู้ชมท่านใดหรือพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่ซื้อไปเนี่ยบอกเลยว่าในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้คือไม่ต้องเอาไปทำอะไรใหม่แล้ว เพราะว่ามันพร้อมใช้แล้วนะคะ แล้วก็พี่อู๋แกก็เปลี่ยนตัวที่มันเป็นปัญหาของตัวรุ่นนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปเปลี่ยนอะไรเพิ่มเลย ก็สามารถ ขับใช้งานได้ปกติเลยค่ะ และในส่วนของเกียร์นะคะที่แคทบอกไปว่า overhaul เกียร์แล้วอันเนี้ยคือพี่อู๋แกเอาไปทำกับร้านช่างโอ๊ตออโต้นะคะ อยู่ที่บางแคคือเจ้านี้ต้องบอกว่าใครที่เป็นแบบสาย Benz สายรถยุโรปเนี่ยต้องรู้จักช่างโอ๊ตออโต้แน่ๆ ซึ่งเอาไปเปลี่ยนมาแล้วประมาณ 2-3 เดือนและช่างโอ๊ตนะคะ ให้ warranty ตัวเกียร์เนี่ยที่เอาไป overhaul มาเนี่ย1 ปี เท่ากับว่าตอนนี้เหลือ warranty อยู่นะคะ ประมาณ 9 เดือนถึง 10 เดือนนะคะ ซึ่งเรื่องเกียร์ถ้ามีปัญหาเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เพราะเรายังมี warranty เหลือให้พี่ๆอยู่นะคะ โอเคค่ะ นี่เราก็เข้ามาดูด้านในนะคะ ด้านในก็เริ่มจากภายในเลยที่ทุกคนเห็นกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบชุดลายไม้นะคะ เรียกว่าสุดหรูแบบ Luxury VIP มากๆ แบบนี้รถที่เป็นลายไม้อะส่วนใหญ่มันจะเป็นรถหรู ซึ่งก็หรูจริง เริ่มจากตรงประตูนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเนาะกระจกมันก็จะเป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะคะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่า Memory Seat นะคะ สามารถที่จะ เมมได้นะคะ ก็คือ 1 2 3 3 ระดับเลย อันนี้ก็ปรับเบาะไฟฟ้าได้จากตัว Memory Seat เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระจกด้านข้างเนาะที่จะปรับซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ได้แล้วก็อันนี้ปึ๊บกระจกก็ยังพับได้อยู่นะคะ ตัวนี้ในส่วนด้านนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ล้างไฟหน้า แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวปรับไฟหน้านะคะ ส่วนด้านนี้ตัว P นี้จะโอเค ถัดมาที่ตัวพวงมาลัยนะคะ ตรงพวงมาลัยเนี่ยถ้าแบบเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ก็ได้นะคะ ที่แบบว่าจะรวมในส่วนของโทรศัพท์ การปรับเสียงนะคะ บวกลบอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ก็จะปรับได้นะคะ ในส่วนของพวงมาลัยตัวหน้าปัดตัวนี้นะคะ ก็จะมีเป็นแบบในส่วนของจอแสดงผลแบบดิจิตอลด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่า วิ่งได้กี่กิโลไปแล้วอะไรอย่างนี้ หรือเวลาอุณหภูมิอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเรามาส่วนตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ เริ่มจากเกียร์ก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้รุ่น Elegance จะเป็นเกียร์แบบ 5 speed นะคะ ตัวนี้มาถึงตรงนี้เป็นแผงแอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะคะ จะมีแยก ซ้ายขวาเนาะแผงแอร์เนี่ยจริงๆก็หน้าตาเหมือนรถทั่วๆไปแหละ แล้วก็ตรงนี้นะคะมาในส่วนของตัววิทยุนี่จะเป็นปุ่มเปิดนะคะ ตัววิทยุก็คือสามารถใช้งานได้แบบปกติ
นิติพลเรียบเรียงยุคเด็กบ้านนอกห้องอัด
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนในปุ่มฉุกเฉินนะคะ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกนะคะ มีปรับตัวคอด้านหลังเนาะเบาะที่นั่งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวม่านไฟฟ้านะคะ ซึ่งตรงนี้จะปรับม่านไฟฟ้าได้แต่เฉพาะตัวข้างหลังเท่านั้นนะคะและส่วนตรงนี้นะคะก็จะมีแอร์หลังแยกเหมือนกันนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนนะคะ เพราะว่ามีแอร์แยกด้านหลังไว้ให้เนาะเดี๋ยวเรามาดูตัว ไฟฟ้าด้านบนหลังคานะคะ ตัวนี้ก็ยังเปิดนะคะ ใช้งานได้แบบปกติเลย สำหรับไมล์ของรถคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 200,000 นะคะ 1,330 ค่ะณปัจจุบันนะคะ วันที่เราถ่ายทำก็คือวันที่ 3 เมษายนนะคะ 2566 ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรายละเอียดรถนะคะ ที่แคทพาชมในวันนี้นะคะ โดยสรุปนะคะ คันนี้ก็คือ Mercedes-Benz นะคะ E-Class e200 นะคะ Kompressor รุ่น Elegant ค่ะ เป็นเครื่องเบนซิน 1,800 เนาะแรงม้าจะอยู่ที่ 182 แรงม้านะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้ซึ่งเป็นรถยนต์ส่วนตัวของทางพี่อู๋เองนะคะ จริงๆคนที่ดูหรือคนที่จะซื้อชอบจะถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงขายนะคะ อันนี้ก็บอกเลยว่าขายเพราะว่าจะเปลี่ยนคันใหม่จะซื้อคันใหม่ก็เลยจะขายคือรถเนี่ยไม่ได้มีการชนหนักนะคะ ไม่ได้มีน้ำท่วมนะคะ อย่างที่ให้ดูในตัวโครงสร้างไปแล้วทั้งด้านหน้าด้านหลังเนาะแล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์อย่างที่บอกนะคะ ก็จริงๆเนี่ยเปลี่ยนมาเกือบทุกอย่างแล้วนะคะ คือตัวที่เปลี่ยนเนี่ยคือจริงๆมันไม่ได้เสียหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพี่อู๋แกซื้อมาใช้งานนะคะ ซึ่งเวลาเราซื้อรถเราก็ต้องศึกษาว่าจุดด้อยจุดเด่นของรถรุ่นนั้นๆน่ะมันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตัวนี้แกก็พยายามจะ เปลี่ยนจุดด้อยทั้งหมดเพราะว่ากะว่าจะใช้งานแบบยาวๆแต่ว่าพอดีว่าบังเอิญว่า มีจังหวะที่แบบจะซื้อคันใหม่พอดีก็เลยแบบเปลี่ยนมาก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้ใช้ แต่ใครที่ซื้อไปต่อเนี่ยไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วใช้ต่อได้เลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ก็กำเงิน180,000นะคะ มาให้พี่อู๋เลยพี่อู๋แกขายดาวแค่180,000เท่านั้นนะคะสำหรับการผ่อนต่อนะคะ ตอนนี้รถคันนี้เหลือผ่อนอีก 30 งวดนะคะ งวดละ 12,500 บาทนะคะคุณลูกค้าก็ วางดาวนะคะ ก็เหมือนวางดาวให้พี่อู๋ไป180,000ที่เหลือก็ผ่อนต่ออีก 30 งวดนะคะ ซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายทำกันนะคะเป็นวันที่ 3 เมษายน 2566 นะคะ ตอนนี้เหลืออยู่ 30 งวด แต่ถ้าท่านไหนนะคะ อาจจะแบบว่าเพิ่งมาเจอหรือว่าสนใจคันนี้ไปแล้วนะคะ ก็ในช่วงที่จะซื้อก็ต้องมาดูกันอีกว่าค่างวดอ่ะมันจะเหลืออยู่ประมาณอีกกี่งวด แต่วันนี้วันที่เราถ่ายทำก็คือวันที่ 3 เดือน 4 ปี 66 นะคะ ค่างวดเหลืออีก 30 งวด ก็ยังไงก็ขอให้แบบFC ท่านไหนนะคะ หรือแฟนตัวยงพี่อู๋ท่านไหนแบบอยากจะได้สมบัติพี่อู๋เอาไปเก็บไว้แบบเป็น ที่ระลึกอะไรอย่างนี้นะคะ หรืออยากมองหารถ Benz ที่เป็นหน้าธนูรุ่นนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนะคะทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ตามที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลน์แอดนะคะ Antonio นะคะ มี at sign นำหน้าเนาะ ANTONIO นะคะ หรือเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะคะ 065 นะคะ 626 4545 ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแทก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ